มางานเกษตรแฟร์ปี 69 มาดูกันว่าในงานจะมีอะไรบ้าง วันนี้ก็มาเน้นของกินเช่นเคยนะ
ของขวัญนี่มี
สถานีมาแล้ว เนี่ยท่านจะพบกับโซนนี้เลยโซนสวนสนุกของเรานั่นเองครับใกล้ๆกันกับโซน
honey toast ชุดทำเอง เป็นโมจิครีมชีสแล้วทำเองได้ อันนี้ก็จะเป็น
สราญรมชมพฤกษาครับ
โอวันเฮ้ยอันนี้จะเป็นไมโล
ทางนะท่องเที่ยวส่วนตัวมา
โกโก้อากง
ของเราครับก็มีจุดบริการขับจอด
แต่คนขายไม่ใช่อากง อันนี้มีขนมวันวานขนมโบราณ ร้านเนี่ยวัยเก่าขนมก็
เอาอะไรก็ได้10 บาทแล้ว
อะไรก็ได้10 บาท เท่าไหร่เอาอะไรก็ได้10 บาท
น่าได้10 บาท
10 บาท10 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 บาท
10 บาทก็ได้นะ อันนั้น159ครับ
10 บาท
อย่าเพิ่งสแกนนะ
นี่
กันมาถึง4
ทานไก่แซ่บอีกแล้วโต้ไก่แซ่บไหม
ของเราในการเกษตร
ร้านนี้ไหม
โซนต้นหนาว
ร้านไก่แซ่บร้านดีร้านเดิมที่เราชอบกิน
บริเวณลานจอดรถหน้าข้าง
จะเป็นแบบ ไก่ทอดอย่างละ10 บาท
นี่เอง
นี่เลยข้างๆเวทีลานดาวของเรา
เฟรนช์ฟรายก็มีนะ
โซนสวนสนุกต่างๆด้วย
พวกชีส stick
ถูกต้องอีกโซนหนึ่งนี่เลย
เบอร์เกอร์ 40
กับรถไฟฟ้าสายสีแดงกับ
ไฟ 40 โดนัท 10 บาทเชี่ยโดนัท 20 นี่มีไก่ทาโกะ
ด้านในสำนักพิพิธภัณฑ์ครับ ต่อมาครับโซนที่3ครับอยู่บริเวณโซน โซนราคาที่10ครับ
ราคาก็ตามนี้เลย
โซนนะครับ
เด็กเอาละ
ต้องและโซนสุดท้ายครับบริเวณ
อันนี้เป็นซูชิ ปะล่ะ ซูชิ แบบตักเองชิ้นละ10 บาท นี่โมจิปัง
แท็กงานเกษตรแฟร์ 2569 ตามต่างๆได้นะครับให้เราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโซเชียลกันเลยทีเดียว
ถูกต้องตลอด 9 วัน 9 คืนนี้ขอได้ไหมเกษตรแฟร์
เรานี่ชิ้นละ10 บาท
เราครับ
เอาไหม
บอกเลยว่า
อันนี้เป็น ชิ้นละ39 บาท3 ชิ้น 100น่ากินนะ
หรือว่า
3 ชิ้น 100นะคะ
ที่แบบว่าอยากชวนมาเดินงานแฟร์
น่ากินเลย น้องเลือกเลยลูก
แฟร์ของ
มีเค้กในตู้ด้วยนะคะ
เราจัดเต็ม
มีเค้กในตู้ด้วย30 บาท
ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเดินมาเที่ยวมาชิมช็อปใช้กันในงานวันนี้ครับ
น่ากินมาก
ใช่แล้วครับเอกตาซึ่งเรียกได้ว่าแบบ1 ปีเนี่ย1ครั้ง9 คืนกันเลยทีเดียวแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราก็เรียกได้ว่างาน
กินโค้งวุ้น เครื่องเขย่าโค้ก ทำให้เป็นวุ้นจ่าย5 บาท ทุกอย่าง5 บาท5 บาท5 บาทขยะ5 บาทไม่ตรงนั้นไม่20 บาทวะ ไม่ได้ทุกอย่าง5 บาทอะไรก็10 บาทไม่ทุกอย่างหมูยออุบล ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท เชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้100%ของฝากจากอุบล
มีทุกไกลเคียง ของ 3K
ของเรานั่นเองครับ
หลายแบบ
ประกอบด้วยอาหารทะเลนะครับ ของทอดของหวานอาหารอีสานนะครับส้มตำยำทอดเล็ก
โอ้มีคนเยอะนะเดี๋ยวแซ่บแห้งโคตรเศรษฐี ยำโคตรเศรษฐีกล่องละ60 บาท โอ้ โอ้โห นี่เป็นไก่ย่าง เห็ดย่างแถวบน โอ้ ดีไซน์สไตล์ญี่ปุ่น ขายเห็ดย่าง นี่มีหนังฉายด้วยหนังกลางแปลง ของทำมงคลฟิล์ม นี่เป็นของขายแบบ สไตล์แบบ แบรนด์ มาพิมพ์ลายบน แก้วบนกระเป๋า แบร์กัมมี่ แบรี่กัมมี่ ขนม เป็น เยลลี่แบบตัก กลับ2 กรัม 1 บาท เป็นได้แล้ว ปีนี้ก็เซลล์เหมือนเดิมคนเยอะเหมือนเดิม โอ้มีอะไรเซลล์เนี่ย คือเป็นของเซลล์50 บาท 50 บาท 30 บาท ดูอะไรไปแล้วกัน 50 บาท ใจก็เข้ามาดูแล้วกันโอ้ย เข้าไม่ไหว <laughs> คนเยอะเกิน ส่วนต้นไม้ โอ้ ที่ 3 ทุ่มครึ่งแล้วคนยังเยอะอยู่ รถไข่ไก่ น่ากิน อิ่มแล้วอะ นี่ต้นไม้
4 แถม 1จ้าแวะดูก่อนได้จ้า
ไอติมหมูเด้ง นี่ คล็อก เป็นคล็อกเป็นทำรองเท้า รองเท้า คล็อกนี่มีกล่องให้ด้วยนะ นี่เขามีกล่องใส่ให้ด้วย โซนนักศึกษาอีกแล้ว โอ้คึกคักคึกคักคึกคัก คึกคักมาก อะไรนี่อะไร ปังชาแฟร์เท่าไหร่ เช็ค มีโซดา กาแฟหวานเย็น ไอติม โอ้คึกคักมาก ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม คึกคักสุดๆโอ้คนเยอะเนาะ คนนักศึกษานี่มีหมาด้วย หมา is a dog โอ้โห เบอร์เกอร์ ฮะ เห็ดโคตรโด นี่
สวัสดีค่ะน้ำตาลตลอดไหมคะ F82 ค่ะ 35 บาทครับมีทั้งหมด
โมจินี่
7 ลูก ถ้าสมมุติว่าสนใจรสชาติแบบหลายรสเนี่ย มีโปร3ลูกร้อยด้วยดีอย่างพี่ๆหนุ่มหล่อ แก๊งนี้เนี่ยเขาก็3 ลูกร้อยไปแล้ว
หนุ่มหล่อใครเนี่ย
น้ำตาลสองรสชาติไหนไหม อันนี้เป็นนมช็อกโกแลต ชาเขียว หอมบลูเบอรี่เป็นบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ มะนาว แล้วก็เป็น cookie and cream Just one?
ขายราคา3 ชิ้น 100เป็นโมจิไอศครีม
อันนี้เดี๋ยวไปเดินไหนกันต่อคะเนี่ย หรือว่ากลับแล้ว
เดี๋ยวไปเดินตรงที่ขายสัตว์ครับ
อ๋อ Enjoy your meal.
ไปกันต่อไป บุญนี้หนุ่มรอเยอะมากกินเจียวเจียวเจียวจริงๆมีแต่หนุ่มรอ อันนี้อะไร โอ้ อันนั้นอะไรเบิร์นเบบี้เบิร์น อเมริกาเจอกรุ๊ป นี่เกาลัด เราจะต้องซื้อทุกงาน เกาลัด140ของจีน101ครึ่งโลนะ ไข่10 ชิ้น50ชิ้นละ5 บาท ผึ้งมะนาว วุ้นกบน้ำผึ้ง แก้ว25 บาท มาโซนหมาแล้วไปดู Happy Dog บักบัก หมาอะไร อ๋อ ชุดสุนัขขาย ใครหาชุดหมาตัวจีนก็ หาได้นะ ลายตัวจีน เป็น แคทแมว
บอกว่านะไปคาเฟ่
โอ้
เขาเลี้ยงไม่ไหว
น้ำลำไยสด20 บาท น่ากินมีมะพร้าวเผา10 บาทด้วย ตัวนี้ อันนี้เป็นอ้น คือหนูยักษ์ น่ารัก ใกล้ดิน่ารักเนาะ มา
เอาหันหน้าออกก็ได้นะจะเขาหันหน้าได้เอาหน้าน้องออกมาก็ได้
นี่เป็น แคบหมูร้านแม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่แต่คนอยู่เต็มร้านเลย ลูกค้าก็เต็มร้าน ห่อเล็ก50ห่อกลาง100ห่อใหญ่150น่ากินนะมีน้ำพริก นี่เป็นร้านปังเวอร์ปังนุ่มๆเป็นขนมปังไส้ต่างๆ และไม่พลาดครับร้านหนวด Octopus King Octopus ร้านหนวด ร้าน ที่เราเจอทุกงาน นี่ทาโกะที่เรารีวิวงานกาชาดคือเรา ของขวัญจะซื้อเองนะครับ การซื้อเองด้วยตังของเขา ครับปลาหมึกลาย King Octopus หลุมแมลงทอด ราคาอย่างเดียว32อย่าง50
แต่ก็น่ากินนะแต่ต้องเป็นเจ้าบ้านที่อ้วน
กะละแมแม่เกลือ ก็นี่หมูยอนครพนม เจ้าประจำงานฟู้ดแฟร์ทั้งหลายทั้งมวลนี่ก็จะเป็นมะขามหวานขายเป็นกิโลเทกระจาย โล150ฝักสีทอง รสชาติโคตรหวาน บางทีมะขามทุกก็มี100นี่ มีให้ชิม